ครับผม มาเมืองยองนะฮะ ก็มาท่องเที่ยว เที่ยวท้องร่องเมืองยอง ก็มาดูความหลากหลายวิถีชีวิตของชาวไทลื้อเมืองยองนะผม แล้วก็วันนี้นะ มาเจอพ่อลุงพ่ออุ๊ยเขา บ้านก็ลืมไปละ บ้านก็ บ้านกุ๋งอะ อ๋อ มาเจออี่ปู่ มาเจอผู้เฒ่า ผู้เฒ่าชาวไทลื้อเมืองยองนะ แล้วก็โบราณนะ สักลายด้วย คนเฒ่า อี่ปู่อายุเต้าใด อายุเต้าใด อายุเต้าใดเนี่ย
เต้าใด
อายุกะหื้อ
อายุ 78
78 อันนี้ดีอยู่เนาะ อีนี่นะ
อันนี้ดี
มันสัญญาณมันพอดี <laughs> อี่ปู่ อันนี้เฮ็ดตั่งหวายอะ อ๋อ
ไปเอาหวายที่ไหนอะ
ซื้อกุยอะ
กุยอะ อ๋อ มีกุยอะ แถวนี้มีกุยเหรอ
เออ
กุยนี่มูเซอ โอเค โอเค กุยมูเซอเนาะ อ๋อ ครับผม ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เขาทำตั่งหวายนะ ทำตั่งหวายนะผม แล้วก็คนเฒ่าอยู่บ้านอายุ 70 กว่าแล้ว หูก็ไม่ค่อยดีนะ มาดูพี่น้องชาวไทลื้อเมืองยองเขาทำ อี่ปู่ เฮ็ดวันหนึ่งได้กี่อัน
ฮะ
วันหนึ่งได้กี่อัน
เออ
กี่หน่วย กี่แก่น
เฮ็ดหลายเลย วันไหนก็เฮ็ดเจออันสองอัน
เดือนสองอันได้อะ อ๋อ มันนะ คนเฒ่าอยู่ได้เนาะ มันได้ไปตากแดดตากฝนก็อยู่เฮือนน่ะเนาะ อ๋อ อ๋อ
นั่งหลาย ทำ โอ้ ได้พยานไปเที่ยว
ครับผม อันนี้ลื้อเมืองยองของจริงๆ ที่ผมฟังสำเนียงเสียงภาษาของเขาแล้วก็ดู ตรงนี้นะเป็นซุ้มค้าเล็ก แล้วก็อันนี้เป็นหวายที่เขาทำแล้วก็เอาไว้ทำ พ่อเฒ่าเขาทำตั่งหวาย อ๋อ อันตี้เฮ็ดแล้วมีไหน เฮ็ดแล้วลูก
อันอยู่เฮือนปุ้นน่ะ
อ๋อ อันอยู่เฮือนปุ้นนะ
เออ อ๋อ เอาอะ
เอามาต้องโล เอามาต้องโล
เอามาแม่
เดี๋ยวจะซื้อสักอันเหรอ ช่วยซื้อสักอันนะ จะได้มาจะช่วย ครับผม ก็เรียกว่าเป็นแฮนด์เมดนะ แฮนด์เมดจริงๆ ด้วย แล้วก็จาก แล้วก็แฮนด์เมดจริงๆ ด้วย ที่เขาทำขึ้นมา ป้ออุ๊ยนะ ป้ออุ๊ยชาวไทลื้อเมืองยองนะ แล้วก็อยู่ว่างๆ ก็มานั่งทำตั่งก๊อบตั่งหวาย ตรงนี้เรียกว่าตั่งก๊อบหรือว่าตั่งหวายนะ งานฝีมือแบบชาวบ้านเขา เดี๋ยวจะได้เห็น
เอาก็เอาละ
เดี๋ยวจะได้เห็นที่เขาทำสำเร็จมานะฮะ ครับผมนะ ตรงนี้เกี่ยวเนื่องกับด้วยการทำเก้าอี้หวายตะกี้ที่ผมซื้อนะ แล้วก็มาดูกระบวนการเขาทำกัน หวายนี่เขาเนี่ยเอามาเป็นม้วนแล้วก็มาม้วนใส่ไม้ใหญ่ๆ ตรงนี้นะ อ๋อ ไหน
นี่แค่นี้ก็อันเขาไว้นี่ตื้ม
อ๋อ อ๋อ อันนี้นี่เขาไว้เนาะ อ๋อ เพราะว่าวันนี้เจ้าของเขาทำเขาไม่อยู่นะ แล้วก็เขาไปงาน แล้วก็เห็นเขาทำสองสามบ้านนะ มาดูงานฝีมือ อันนี้ใบนี่เอาไว้แต่งอยู่ น่าจะใช่ อ๋อ ครับผมนะ มาดูป้ออุ๊ยป้อลุงเขาทำอีกครั้งหนึ่งนะผม กระบวนการเขาทำนะ ก็งานฝีมืองานแฮนด์เมดเล็กๆ น้อยๆ นะ ตรงนี้นะผม กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นนะ ช่วยเขาซื้อไปอยู่ห้าอัน อันละ 5 หิงจ๊าด ก็ 5 หิงก็ประมาณ 100 กว่าบาทนะ เพราะว่าเอาไปไว้ใช้นะผม แล้วผืนเขานี่มันเฮ็ดอะ ผืนเขา หมูเขานี่มันเฮ็ดอะ หมอเฮ็ดอะ ผืนหวายนะ หมูเขานะ ไปเถอะ ตรงนั้นแม่เฒ่าเขากำลัง เดี๋ยวมาตรงนี้นะ แม่เฒ่าเขากำลัง อันนี้ให้เอาเฮ็ดหยัง เอาเฮ็ดหยัง
อ๋อ แกมอยู่
อ๋อ แกมอยู่ อ๋อ อยู่กันเป้าเนาะ อ๋อ อยู่กันเป้าเฮ็ดขาย ครับผม อันนี้ก็โบราณโบราณผมที่เขา ชาวบ้านเขาอยู่ว่างๆ กันก็ แล้วผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาทำ มาเหลานะ เหลาเป็น อ๋อ แกมอยู่ แกมอยู่ ครับผม ตรงนี้เขาทำสำเร็จเรียบร้อยนะผม ก็งานแฮนด์เมดชาวบ้านนะ ตั่งก๊อบตั่งหวายก็ หวยนะก็ ลูกละ เรียกว่า 5,000 นะผม เดี๋ยวจะซื้อเขาช่วยสองอันนะ ช่วยงานแฮนด์เมดเขา 5,000 ก็ประมาณ 100 กว่าบาทนะ 5 2 15 120 ประมาณ 120 บาท อันนี้ทำด้วยหวายจริงๆ นะผม เดี๋ยวนี้หวายนี่หายากนะ หวายนี่หายาก เขาบอกว่าเขาให้ชนเผ่านะ เผ่ากุยเอาหวายมาขายให้ แล้วก็ป้ออุ๊ยเขาอยู่ว่างๆ ก็มานั่งทำนะ แล้วก็ทำแล้วก็เอาไปขายตี้กาดหลวง มาไปขายอ่ะ
ก็ข่อยบ่ฮอด มาเอา ข่อยยังมาฮับเอาซ้ำ
อ๋อ มีป้อก๊ามาฮับเอาไปขายเนาะ ก็ดีอยู่เหรอ แม่น แม่น แม่นนะ ถูกต้อง ถูกต้อง ครับผม งานฝีมือนะ งานแฮนด์เมด เขาทำในบ้านแล้วก็จะมีพ่อค้านะ รับไปขายที่ในตลาดทีนึง เดี๋ยวจะช่วยเขาซื้อสองอันนะ เพราะว่าเอาไปไว้เป็นที่ระลึกครับผม ตั่งหวาย ตั่งก๊อบนะ อ๋อ ป้อเฒ่าเขาสักยันต์สักลายด้วยโบราณนะผม มาดูเขานะ อี่ปู่เฮ็ดลอ เฮ็ดสัง ลองเฮ็ดต้องลอ เฮ็ดลอ
เฮ็ดลอ เฮ็ดลอ
โอ้ย
ฮู้นี่บ่ดิน <laughs> ครับผม ผู้เฒ่านี่เฒ่าละ อายุ 60 70 แล้วอยากเห็น ใส่แชร์มันกะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะผม หูก็ไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็มานั่งคุยกับพ่อเฒ่าด้วย มีลูกหลานด้วยนะ ชาวไทลื้อเมืองยอง ของจริงๆ นะผม วันนี้มาถึงเมืองยองนะ เดี๋ยวดูต่อ